สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสี่ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์ พัฒนเศรษฐพงศ์เช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงเรื่องคำอธิษฐานในศาสนาคริสต์หน่อยครับ คือในศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะมีการอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าใช่ไหมครับ คราวนี้คำอธิษฐานเนี่ยก็จะมีได้ต่างๆกันไป แต่มีคำอธิษฐานอยู่บทหนึ่งซึ่งผมชอบมากเป็นพิเศษ คำอธิษฐานบทเนี่ยมีชื่อเรียกว่า The Serenity Prayer นะครับ หรือแปลเป็นไทยได้ว่าคำอธิษฐานเพื่อสันติสุขในใจ คำอธิษฐานบทนี้เขียนขึ้นโดยนักศาสนศาสตร์ชาวอเมริกันครับ ชื่อ ไรน์ฮาร์ นีเบอร์ เขียนไว้ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นู่นนะครับ ซึ่งหมายความว่าคำอธิษฐานบทนี้มีอายุเกือบจะครบร้อยปีละ คำอธิษฐานบทนี้ไม่ยาวนะครับ ดังนั้นผมจะอ่านในฉบับภาษาอังกฤษก่อน แล้วจะแปลเป็นไทยอีกครั้งหนึ่ง คำอธิษฐานนี้กล่าวว่า God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. แปลเป็นไทยก็คือพระเจ้าขอพระองค์มอบสันติสุขแก่ข้าพระองค์ที่จะยอมรับสิ่งที่ข้าพระองค์เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ขอมอบความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และขอมอบสติปัญญาที่จะแยกแยะสองสิ่งนี้ได้ คำอธิษฐานบทนี้ถูกใช้บ่อยในกลุ่มผู้บำบัดผู้ติดสุรานะครับ โดยใช้เป็นการให้กำลังใจกันว่าให้ยอมรับว่าปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมตนเองได้ที่จะไม่ดื่มเหล้าอะไรในทำนองนี้นะ ผมไม่ได้ติดเหล้านะครับ แต่ก็มีเหตุผลสำคัญที่ผมชอบคำอธิษฐานบทนี้เป็นพิเศษ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าความขุ่นข้องหมองใจสำหรับมนุษย์เราแต่ละคนนะฮะมีที่มาสำคัญจากการที่เราไม่ยอมรับว่าเราเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ เช่นเวลาที่เราอารมณ์เสียกับการกระทำของผู้อื่น เราเองเป็นคนที่อารมณ์ขุ่นมัว ทั้งที่จริงๆแล้วเราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ว่าคนอื่นเขาจะทำตัวยังไง หรืออย่างเช่นเวลาที่เรากังวลกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก ถ้าเรากังวลในสิ่งที่ตัวเองยังมาไม่ถึง จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ เราก็กังวลในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะ แต่เราก็จะกังวลจนเป็นทุกข์ให้กับตัวเองนะ และในทางกลับกันนะครับ ผมเองก็คิดว่าปัญหามากมายในชีวิตเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการที่เราไม่มีความกล้าในการพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งเราอาย บางครั้งเรากลัว บางครั้งเราประหม่า แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะในระดับครอบครัวระดับที่ทำงานหรือในระดับสังคม ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีสันติสุขในใจได้เมื่อเจอกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และมีความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นสร้างความเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ปัญหาสองแบบนี้คงจะหายไปเยอะ และจะเป็นประโยชน์ทั้งในระดับส่วนตัวของเราและสำหรับผู้อื่นด้วย เป็นเรื่องจริงนะครับที่บางครั้งความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้อาจจะมัวมัวไม่ชัดเจน คือเราไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ หรือบางครั้งสิ่งนั้นอาจจะยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในสภาพปัจจุบันของเรา แต่ถ้าเราพยายามพัฒนาสถานะตัวเอง หรือพยายามเพิ่มความรู้ความสามารถ สิ่งนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นมาก็ได้ แล้วบางอย่างอาจจะเคยเปลี่ยนแปลงได้ แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วก็เป็นได้นะ ในเมื่อความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้ไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนเสมอไป แล้วเราจะทำยังไงครับ โดยส่วนตัวผมก็มีคำตอบให้ตัวเองนะครับ ก็เหมือนเป็นการมองกลับไปที่คำอธิษฐานบทนี้อีกรอบหนึ่ง คำตอบของผมก็คือเมื่อไม่ชัดเจนว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงมันก่อน โดยเฉพาะเมื่อมันมีความสำคัญอย่างมากกับเราหรือกับสังคม จริงๆแล้วถ้าบางอย่างมีความสำคัญอย่างมากเนี่ย แม้จะดูเหมือนเปลี่ยนไม่ได้ ก็ยังควรจะลองก่อนอยู่ดีนะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่เราพยายามอย่างเต็มที่ด้วยความกล้าหาญแล้วเนี่ย แล้วเราพบว่าสิ่งนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือเราเปลี่ยนแปลงมันไม่สำเร็จ เมื่อนั้นก็เป็นเวลาที่เราจะพลิกกลับมาให้ตัวเองมีสันติสุขในใจนะครับ ที่จะยอมรับว่าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไม่ได้ แล้วก็อยู่ร่วมกับมันอย่างมีความสุข ที่มาของคำอธิษฐานเนี่ยอาจจะมาจากศาสนาคริสต์ แต่จริงๆแล้วเนื้อหาที่มันสื่อใช้ได้กับทุกคนทุกเวลานะครับ อยากให้ทุกคนลองพิจารณาและนำไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ